สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้อยู่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมา ชิมร้านลาบร้อยเอ็ดนะครับ ร้านลาบร้อยเอ็ดขุนหาญนะครับซึ่ง ตั้งอยู่ในอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับชื่อร้านว่าลาบร้อยเอ็ดลาบต้มก้อยนะครับซึ่งก็ตั้งอยู่ ทางออกมาทางธกสนะครับทางด้านนู้นก็จะเห็นธกสนะครับอยู่ขวามือแล้วก็ตรงนี้ก็ร้านธนากิจนะครับ ตรงนี้ก็พงศธรไฮเทคอยู่ตรงข้ามกับพงศธรไฮเทคนะครับอยู่ก่อนถึง ธกสนะครับหรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับนี่ร้านเดี๋ยวผมจะลองไปสั่งนะครับคุณผู้ชมครับ ลาบร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ภายในร้านอ่ามาแล้วครับ วันนี้มารีวิวนะครับอ่ะ สั่งต้มนะครับเด้อเอาต้มแซ่บต้มเนื้อเนาะ อ่าเดี๋ยวมือนี้มารีวิวเด้อครับมือนี้เป็นยังไงร้านลาบร้อยเอ็ดอ่ารายการลาบเนื้อ ลาบหมูน้ำตกอ่าของผมเอา เอาต้มเนื้อเด้อต้มเนื้อไปเปื่อยแซ่บๆมากินนี่ครับกินนี่ครับ อ่ามีอย่างอีกลาบเนื้ออย่างเอา เอาอ่าต้มแซ่บกับน้ำตกเด้อ แล้วก็ข้าวเหนียวเงี้ยงก่อนครับ
เนื้อหรือหมูน้ำตก
เอาเนื้อครับน้ำตกกับเอาหมูเออพ่อแม่นน้ำตกกับเอาเนื้อให้กันเด้อเอาเนื้อผมกินเนื้อนะโอเคอ่าต้มเนื้อแล้วก็น้ำตกเนื้อเด้อคนเดียวเข้ามาคนเดียวอ่ะ อ้าวเดี๋ยวสิมารีวิวพี่น้องว่ามื้อนี้แซ่บบ่นี่ร้านลาบร้อยเอ็ดวันนี้อ่ะ เอาละตั้งปีนี้ครับบรรยากาศภายในร้านนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวอาหารมาผมจะรีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับว่าหน้าตาจะน่าอร่อยแค่ไหนนะครับ อ่านี่ก็เมนูนะครับราคาไม่แพงเลยนะครับลาบเนื้อหกสิบบาทครับคุณผู้ชมดูครับถือว่าราคาถูกมากนะครับร้านลาบร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับ ร้านลาบร้อยเอ็ดขุนหาญนะครับลาบร้อยเอ็ดสาขาอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง อ่าแม่ค้ามาแล้วนี่ครับคุณผู้ชมต้มมาก่อนเลยอ่ะต้มมาก่อนเลยอันดับแรกนี่ ดูหน้าตาครับคุณผู้ชมน่าทานทีเดียวครับ นี่ครับนี่คือต้มต้มแซ่บนะครับของร้านลาบร้อยเอ็ดขุนหาญนะครับอยู่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมดู อือหือ สุดยอดครับสุดยอด นี่ครับดู อือหือสุดยอดมากครับ นี่ครับ ดูหน้าตานะครับคุณผู้ชม หน้าตาถ้าจะอร่อยมาอีกแล้วน้ำตกมาครับนี่ตามมาด้วยน้ำตกนะครับคุณผู้ชม อือหือน่าทานทีเดียวครับนี่ครับ สุดยอดครับ สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจาก ที่ผมถ่ายรีวิวหน้าร้านในเบื้องแล้วว่าผมสิมา ชิมนะครับร้านลาบร้อยเอ็ดขุนหาญนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มาแล้วต้มมาดูใกล้ๆได้เลยครับต้มครับดูท่าทางน่าอร่อยทีเดียวครับต้มแล้วก็น้ำตกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูก่อนเลยนะครับชิมน้ำซุปก่อนนะครับ อืมได้รสชาติของต้ม เนื้อแท้ๆนี่ไส้ครับอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน ลองดูไส้สักคำหนึ่งเป็นยังไง ไส้เปื่อยๆครับคุณผู้ชมครับตามด้วยข้าวเหนียว อืม อ่ะเดี๋ยวผมลองน้ำตกก่อนครับนี่น้ำตกนะครับน้ำตกเนื้อ เดี๋ยวลองดูน้ำตกคำใหญ่ๆหน่อยเป็นยังไง น้ำตกเนื้อนะครับอันนี้ อืม เนี่ย อืม สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ สำหรับใครที่มาอำเภอ ขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับถ้า นึกอยากจะกินอาหารอีสานแบบลาบแซ่บๆครับลาบต้มก้อยนะครับอยู่ในอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ ไอมาทางออกนะครับ ทางออกจะมาทางธกสขุนหาญนะครับผู้ชมแล้วก็ร้านก็จะอยู่ฝั่งเดียวกับ ธกสขุนหาญก็จะอยู่ก่อนถึงธกสนะครับอยู่ตรงข้ามกับร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าพงศธรไฮเทคนี่เองนะครับเป็น ร้านลาบร้อยเอ็ดนะครับชื่อร้านลาบร้อยเอ็ดเป็นขายอาหารอีสานลาบต้มก้อยทุกอย่าง ผมมาชิมแล้วนะครับวันนี้อร่อยเด็ดครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel นะครับขอบคุณครับ